สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ชื่อนกแอร์ หก เป็นแอร์บัสนะมันเป็นสี ม่วงนะม่วงนี้ สีก็ต่างๆกันนะไม่ใช่ลำใหญ่มืด มันมาตกค่ำค่ำมืดมืด โอเค นกแอร์ นกแอร์ลำใหม่ ผมไม่ได้ตั้งชื่อมา ว่ามันคือนกแอร์นกแอร์ลำใหม่สีหาง สีหางมีสีหาง มีสีหกหาง มีหกหางมีหกหาง ต่อไปไลออน ไลออนอันนี้แพงมากเลยไลออนอะ เอาไว้บินขึ้นฟ้า แล้วก็ลงไปได้นะ ลงไปแล้วก็ทีนี้ ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันนะคือเอเชียนี่แพงมาก เอเชียนี่เอเชียให้ดูไม่ตั้งกล้องเลย นี่ค่ะมันคือเอเชียสะสมไปแล้วสะสมไว้ก็คือให้แอร์บัสน่ะสมบูรณ์สามแล้ว แล้วก็ให้ หนึ่ง ไม่ได้จังลง มาก็เลยอดดิ นะคะสวัสดีครับในนี้ ก็จะมาสะสมเอเชียสองลำ อันนี้ก็ สะสมไปแล้วแล้วก็ แอร์บัส ศูนย์ แอร์บัสขึ้นไปข้างบน หัวล่างลงมานะครับ แล้วอืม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  อืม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  โอเคมา โอเค วันนี้ขอ สองลำสองลำหนึ่งลำอันนี้บินมาจากเชียงใหม่แล้วมันลงเครื่อง อันนี้นะมันเป็นลงเครื่องที่เชียง อันนี้เป็นศูนย์หกนะ ศูนย์หกอันนี้ก็ ไปแอร์บัส แอร์บัสแอร์ศูนย์สามสอง สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ๋อสิบอัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง นี่สิบสองลำ ขอตัวลาก่อนนะวันนี้บ๊ายบาย